นี่นะคะก็ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ นี่นะคะนั่งอยู่นะคะ แล้วก็มี
เด้ออนุวัฒน์
FC นะคะผู้ใจดีส่งของมาให้นะคะ
เอาคืนมาถ้าหิวข้าวตรงนี้
ส่งของมาให้นะคะ
วันที่ 9มัน
นี่นะคะเฟื่องก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคะ ข้างในนะคะ
ไข่ไว้ในนั้นก็
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ
ไข่ไว้แน่นั้นใจนั้น หากินข้าวไม่ได้กินแอนก็ตกกินตรงนั้น
นี่
นั่นเฮ้ย
งงมากเลยนะคะว่าไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะอ่ะ
ขนม
ไปทำไมไม่
เดี๋ยวเฟื่องจะแกะดูนะคะว่า
อันนี้ก็เจมันก็จืดแล้วไปไข่ไว้แน่นั้น
เจ๊อันนี้ไม่กรอบ
มันบอกกรอบแล้ว
บ้า ไหนดมดูสิ
อุ้ย
ก็รู้เหลือง
โอ้ใช่เลย
อะไรนั่นนะ
เอารัดไว้บอก
ไหนแม่ดูแม่ดู
อะไร
ต้องรัดถ้ารัดไว้มันจะกรอบ
แม่ดู รัดเดี๋ยว
ถ้าไม่รัดมันจะไม่กรอบ
อะไรป้าไทยบ้านมาดูแล้วอะไร
อะไรกระเป๋า
ไม่ต้องแบ่งให้หนูเด้อ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่ต้องแบ่งให้หนูเด้อ
อะไร
เพราะว่าหนูเคี้ยวไม่ค่อยได้เพิ่งถอนฟันมา
ไม่รู้หนอหนูก็ไม่รู้
เครื่องลำ
เสื้อ
อะไรเหรอ
ลำ
เฮ้ยเอามาใส่เราดูสิ
กระเป๋า
เขาบอกป้าคำใสว่าจะส่ง
โอ้เป็น
โอ้โห
สร้อย
ฮะ
ของพี่เฟื่องกระเป๋า
โอ้กระเป๋า
สวยมากเลย
อ๋อขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้หนู ไม่ ล้อเล่น
โอ้นี่นะคะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ
สบายเลยสบายเลยเอาสบายให้ชื่นใจ
จิ้มบอกขอถ่ายคลิปหน่อย
โอ
หน่อย้
สวยมากเลยค่ะ
พี่เฟื่องกล้องทำไมมันไม่เห็นเลยอ่ะอะไร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องจิมมี่
ช่องเจม
ก็
เรื่องจริง
มี่เรื่องจริง
ตั้งกล้องเอง
เป็นไงแม่ว่าไงแม่
คนก็ได้เอาเงินเขาล่ะ
แม่ว่าไง
ลุงจิม
แม่ว่าไง
สวยไหม
ลุงจิม
อย่าว่า
โอ้น่า
เจออะไร
งั้น
รักมากเลย
ลุงจิม
ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินแล้วเป็นแนวอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ชักให้ยังว่ามันคืออะไรไปใส่ดูข้างในดิ
ไม่รู้
ให้เงินหลั่งไหลมาเต็มกระเป๋านี้เด้
ชาร์จแบตด้วยนี่ก่อน แอนมาถือให้หน่อย
อ
ไม่รู้ส่งอะไรไม่รู้
ไม่ชาร์จแบตด้วย
เอาตกลงอะไรนี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยหนอ
เอากระเป๋าเงิน
กระเป๋า
อะไรโอ้โอ้ทำไม
หนูไม่รู้ว่าเป็นของใคร
มันไปยังไงมัน
มันไม่มีชื่อ
โอ้โห
ไม่มีชื่อ
กระเป๋าแบรนด์ดังนะนี่
โอ้โห
ชื่ออะไรแบรนด์อะไรอ่ะ
จริงเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเงินก้นถุงด้วย
ว้ายมีโอ้
อุ้ยอะไรเนี่ย
ย
อุ้ย
อุ้ยมีอะไรมีอะไรมา
มีเลดด้วย
โอ
อีกไหมอะไรมาอีก
ทองคำ
้
โหมีทอง
โอ้โหมี
โอ้
ด้วยอ่ะ
ทองโอ้โ
มีทองด้วย
รู้มาอย่างดีแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ห
ทอง
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
มีเพชรมีพลอยด้วย
โอ
อุ้ย
เดี๋ยวเพื่อน
้ย
ค่อยดูให้
เป็นไร
ตัวนี้เป็น แบรนด์ดังเลยนะทอง
จริงเหรอ หนูไม่รู้
เอาพี่เฟื่องที่บอกว่าจะเอาอะไรนั่นน่ะเหรอ
จ้าแต่ไม่รู้
เขาเรียกว่า สวิตนะ 2,590 บาทราคาป้า
อุ้ยแล้วกระเป๋าราคาเนี่ย
โอ้ยอันนี้ น่าจะอยู่ประมาณ 4,000
โอ
โอ้
้
โอ้
ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่เกือบหมื่นจี้
จี้ไปเลย
เอาใส่แขน
ใส่ฟอนเลย
ใช่ใช่ใช่
ใส่เลย
ใส่เลยอย่างนี้เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าสร้อยข้อมือเอ้ยเลด
บุญ
เห
สร้อยข้อ
เลด
รอ
มือนั่นแหละ
โอ
เดี๋ยวให้เจ้าฝากเมฆไปทำให้นะ
้
ให้สั้นพอดีเลย
เอามาเกาะตรงนี้ก็ได้ นี่เขาทำเผื่อไว้อยู่
ไหน
อยากเกาะตรงไหนก็ได้
เออเกาะตรงไหนก็ได้
ทำไมเชยจัง
ตรงนี้ก็ได้หรือเลื่อนออก โอ้มันมีเลื่อนค่อยก็เคยขาย
ค่อยเคยขาย
เกาะให้เขาหน่อยดิ
เออเกาะ
รู้เกาะให้หน่อยถ้ารู้ก็
รู้
แต่บอก
ดีใจ
เฉยแต่ไม่เกาะ
โอ้ยถ้าเกาะให้ผัดกลัวป้าคำใสเอาละมั้ง
โอ้โหเอาไปเลย
อะไรจะคิดขนาดนั้นแม่
นั่นแค่นี้จบแล้วนั่น
เอาเข้าอีก
พอแล้วพอแล้วมันแน่นเกินแม่
ไม่เดี๋ยวให้เมฆเขาไปตัดให้
ไม่ต้องตัดเสียดายมันก็ทำเป็นชิ้นเลย
เหรอ
ไปแบบนึง
เก๋เหรอ
ถ้าอ้วนก็เลื่อนออก
ไม่ต้องออกเลยนะ
ไปอย่างนี้เลย
ค่ะไม่ต้อง
ให้รู้ว่าของใหม่ตลอดเวลา
ไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เอา
ขอบคุณนะคะ ไม่มีชื่อค่ะ
ไม่มีชื่อไม่มีสิทธิ์
ก็ขอบคุณไปแถวลง
ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่มขอขอบคุณมากนะคะเพิ่มก็ถือว่าของชิ้นนี้ราคาสูงมากเลยนะคะเพิ่มก็ไม่ทราบราคานะคะ แต่ว่าก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะที่ซื้อของดีๆให้นะคะ
ขนมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
น้ำตาจะไหลแล้ว
คือตัว
มาเอาถุงมาใส่
ตัวนี้ผมเคยขายนะ ราคาก็เอาเรื่องนะ
ไม่มีอ่ะใส่มือก็ได้กินเรื่อยๆ
ไม่รู้หรอก
ไม่ มันไม่ลอกแต่ว่ามันถ้าใส่ไปเราใส่แบบฉาบสวยอ่ะ มันก็อยู่กับเรา4 ปี 5 ปีได้แต่ว่าถ้าเราใส่ไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับชิมก็พอ
แต่มันดีอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะไปเอาถุงหิ้วให้
มันจะเป็นเพื่อสุขภาพเลยมั้ง
ต้องแบ่งกันทุกคนอ่ะแอนเดี๋ยวได้
ไม่เป็นไรเพราะหนูเพิ่งถอนฟันมา
อันนี้ตอนนี้มีอะไรบ้างมีลำอะไร
ขอบคุณค่ะ
แม่ไม่กินให้ลูกๆก็ได้
อะไรอ่ะแม่
อันนี้มีรำแอดแอน
อะไรที่ถ้วยอ่ะ
เอานี่
กระเป๋าด้วย
เดี๋ยวนะเนี่ยเหรอ
ใส่เสื้อ
ป้าใส่เอามาให้แล้วขอบคุณ
ยี่ห้อนี่เมื่อก่อนนี่ถ่ายยูทูบเป็นติดเหลืองนะ
ครับ
จริงเหรอ
เออถ้าเป็นแบรนด์มาเนี่ยติดเหลืองเลย
รถมาแล้วรถมาแล้ว
รถอะไรมา
รถมาขนผลไม้
รถมาขนผลไม้แล้ว
ด้วยกันแอนก็ให้เขาทำบ้างคนอื่นนะมันเหนื่อย
ขอบคุณนะครับพี่ที่ใจดี
ทำอะไรก็ปุ๊บปั๊บ
ส่งความหวังดีส่งน้ำใจ
เหนื่อย
เดี๋ยวจะได้ถือนะคะ
ให้พ่อใส่สิ้น
ใส่สิ้น จะให้พ่อใส่สิ้น
ใส่สิ้นแบบ
ให้พ่อใส่สิ้น
โจ้โจ้ช่วยพี่แล้วไปขึ้นรถอย่าให้พ่อ
พ่อ
ก็แต่
อันนี้สอนเอาไปแค่นั้นเองไหมเอาไม่เอ๊ะไปเผื่อลูกกี้ด้วย
ลูกกี้เขาไม่ค่อยกินขนม
ป้าไปเอาของที่บ้าน
แบ่งกันรับประทาน
ผลไม้
ส่วนใหญ่ก็กินขนมที่กับผมนี่แหละลูกกี้เขาไม่ค่อยกิน
คนผอมไม่เคยกินอะไรหรอก
ไปแต่บ้านลองใส่ลำเลย
เออใส่ลำเลย
แล้วไม่ถอดราคาออกเลยนะ
ไม่ต้องถอดหรอก
มีจำนวน
อันนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้
ถ้าขายเมืองไทยเราก็ 3,500นี่นะ
นะคะ ไหน
ขาย
อันเนี้ยนะแม่
9 นางรำมี
พลอย นานลอก
ขอบคุณค่ะ
ใส่สบู่ยิ่ง
เรา
ใส่